สวัสดีครับผม Josave TV อยู่กับเกม Counter Strike Go ตะกี้ พับจอไปเช็ค ข้อมูลว่าเต็มหรือยัง มาแล้ว อื้อหือ
Take cover!
แมปยาว แมปยาวแล้วสเต็ปดีซะด้วย ทีมมันสเต็ปดีมาก ไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก
Go get that money.
ฝั่งนู้นเก่งเก่ง ดูดิ เฮ้ย ยิงเข้าหัวเหรอ น่าจะยิง
Smoking.
น่าจะเข้านะ
She's going live.
ไม่ค่อยน่าเชื่อว่าปืนนี้จะยิง โอ้โหเจ็บ เจ็บ มีเข้าหัวไม่แห้งว่ะ แปลกละ
Setting smoke screen.
ฝั่งนู้นตอน ฝั่งนู้นเก่งนะ ใช่ฝั่งนู้นเก่ง สเต็ปวันโปรเลยแหละ แต่รู้สึกว่าเหมือนเขายังไม่เอาจริง เขาเหมือนว่าเก็บเอาให้เก็บไว้ อุ้ยอุ้ย
Throwing smoke. Flashbang out.
Flashbang.
I am planting the bomb.
สเต็ป อืม เขาน่าจะพลาดเล็กน้อย แต่เขาเก่งจริง เขาอาจจะสลับทีมแล้วเขาอาจจะเก่ง โอ้โห snipe มันเก็บตังค์ซื้อ snipe ดีนะที่เราไม่ซื้อ เริ่มตีโต้กลับแล้ว ตะกี้คุณเห็นสเต็ปคนตะกี้นี่ไหม ออกมายิงแม่ ออกมายิงแม่ ถ้าเขาสลับมาอยู่ทีมโจร เขาก็จะทำสเต็ปนั้นได้ง่ายขึ้น โอ้โห นี่ดิเจอสเต็ปเทพไป ฝั่งผมก็มีนะ อะไรเนี่ย โชคต่างกันเว้ย โอ้โห คนนี้เก่งอะ ดูดิ เก่งเวอร์ เฮ้ย เก่งเวอร์ เก่งโคตรเวอร์เลย ไงล่ะ ไม่เก็บ snipe มาด้วยอะทีมกับผมอะเก่งอะ ไม่เก็บอะไรมาเลยเพราะเก็บไม่ทันเพราะอยู่ฝั่งนู้นหมด
Setting smoke screen. Throwing flashbang. Molotov out.
Frag out.
โอ้ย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 
Cover me while I plant.
ไหวพริบเพื่อนดีนะ ไหวพริบเพื่อนดีนะแต่โดนเต็มตัวเลย ตัวเราเนี่ย เจ็บเจ็บ ฝั่งนู้นสึกมีคนหัวร้อนนะ เฮ้ยโคตรเจ็บเลยเพื่อนที่หลังไม่เอาแล้วนะ
Throwing smoke. Flashbang.
อื้อหือ โอ้โห แพ้เกมแรก
Throwing smoke. Flashbang out.
โดนแค่นัดเดียวตูก็แห้งแล้ว ร้อนก็ร้อน ถ่ายช่วงตีสาม ใช่สิ
If we can't capture them, shoot them.
I'm throwing smoke. I'm throwing smoke. Smoke! Throwing a flashbang. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Grenade! Throwing fire!
Setting smoke screen.
โดนเต็ม
I'm throwing a grenade.
Priming the bomb.
คือ เกาหัวเลย
Grenade!
It is going to explode.
แรงสี่ดาวจริงไหมวะสเต็ปมันเล่นมันเหมือนมันไม่ใช่แรงสี่ดาว ไม่มีแล้วเพื่อน ไม่มีไม่มีแล้ว ซื้อให้แล้ว
Let's go, my brothers.
หมดทุกอย่าง
Throwing a flashbang. Smoke!
โอ้โหเจอหลัง
Smoking.
I'm throwing
ไม่น่ารีบมาคนเดียวเลย
Throwing flashbang.
น้ำไม่มีกิน น้ำหมด ออกซิเจนในหัวสมองไม่เพียงพอ ดื่มน้ำช่วยได้อากาศร้อนๆ
They shall regret this day.
สำหรับคนทำงานกลางแดดไม่สามารถดื่มน้ำเย็นได้ เพราะเดี๋ยวจะเป็นฮีทสโตรกได้ง่าย ข้อนี้อันตรายนะ
I'm throwing a flashbang. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Planting.
โดนขนาดนั้นใครๆก็ว่า ตาย ตายไหม ตายสิ ตีสามใกล้ตีสี่คลิปก็ต้องลง อืม ตัด
Move it, move it.
ตาแหกครับ
Smoke!
อะชูอะชู
Throwing a flashbang.
อะชู
I'm throwing a flashbang.
Setting smoke screen. Flashbang. Throwing a Molotov.
Throwing a flashbang.
แฟดเต็มตาเลย
Smoke!
ยิงไม่เข้าหัว
I'm throwing.
น้ำไม่มี หิวน้ำข้าต้องการน้ำ ลุกไปตักได้นะแต่ ใช้เวลา
Let us go. Smoke.
นั่นไง ว่าแล้วต้องโดน
Throwing a flashbang.
ว่าแล้วต้องโดน ทำไมคนเก่งๆชอบแพ้สไนป์ สไนป์บางคน เล่นสไนป์เก่งๆ แต่แพ้ปืนเนี่ย
Fire in the hole. Flashbang.
ดูดิ ดูดิ คุณจะให้ผมพูดยังไง ไอ้คงเอเคสู้เขาไม่ได้หรอก ทำไม ได้ จัด ไป
We will make them cry. I'm throwing flashbang. I'm throwing smoke.
ฝั่งเราก็เริ่มมีคนหัวร้อน
Let's go. Let's go. Throwing a flashbang.
Smoking.
Flashbang.
จบแบบสวยงาม เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง